ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวมาชมดูน้ำโขงนะครับ น้ำโขงที่นครเมืองบึงกาฬ โอ้ เหลืองแล้วครับท่านผู้ชม น้ำโขงขึ้นทุกวันครับท่านผู้ชมครับ ที่นครเมืองบึงกาฬ อีกหน่อยก็ท่วมเหมือนปีที่แล้วนะครับ กำลังเริ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชม น้ำโขงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ กำลังนี่เลย สีเหลืองอ๋อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาดูน้ำโขงวันนี้ ที่ด่านนะครับ จะเป็นที่ด่านท่าเรือบึงกาฬบริคำไสเนี่ยนะครับ น้ำโขงเหลืองแล้วนะครับ น้ำโขงเหลือง ก็มาพร้อมกับอะไรอีกหน่อยนะครับท่านผู้ชม อีกหน่อยก็จะมีงานแข่งเรือแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงานแข่งเรือไทยลาวเวียดนาม พอน้ำโขงมางานแข่งเรือก็ตามมานะครับ แต่ช่วงงานแข่งเรือปีนี้ไม่รู้น้ำจะเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ได้ข่าวว่าปีนี้น้ำจะเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็คงจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ น้ำโขงสีเหลืองนะฮะ จนขุ่นแล้วนะครับ แสดงว่าฝนตกทางเหนือมากๆนะครับ ตกหนักด้วยนะครับท่านผู้ชม ทางเหนือ ปกติตรงนี้ถ้าออกไปเรือเขาจะอ้อมขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าแล้งมาก็จะน้ำมันจะมีสันดอน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอ้อมแล้วนะครับ ขึ้นไปก็ไปตรงเลยนะครับ ไปได้สะดวกสบายแล้ว น้ำโขงเยอะแล้วนะครับ บ่าวบึงกาฬก็ชอบดูน้ำโขงนะครับ นี่เลยครับ อันตรงนี้จะเป็นแดดเป็นร่มนะครับ เลยออกไปหน่อยก็จะเป็นแสงแดดก็สีเหลืองส่องออกมาสีเหลืองสวยงามมากๆเลยนะครับ น้ำโขง น้ำโขงมาก็แฟนคลับก็ถามไถ่เข้ามาแล้วงานแข่งเรือจะแข่งยังไงนะครับ ปีนี้คงจะไม่ได้แข่งใกล้ๆกับด่านนะครับ เห็นบอกว่าจะไปแข่งตรงหน้าเขื่อนใหม่นะครับท่านผู้ชม หน้าเขื่อนใหม่ก็ตรงกับเมืองปากชันพอดีพอดีนะครับ แข่งเรือปีนี้นะ หรือยังไง ได้ข่าวว่าอย่างนี้นะ ปีหน้าจะไปแข่งที่เขื่อนนะครับ เขื่อนที่เขาทำเสร็จมันมาได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ คงสนุกสนานน่าดู ฝั่งประเทศลาว ฝั่งทางโน้นก็ไม่ต้องข้ามมาฝั่งประเทศไทยอะ ดูฝั่งทางโน้นเลยนะครับ เหมือนกับสมัยก่อน สมัยก่อนก็ไม่ได้ข้ามมากันเยอะนะครับ เพราะว่าต้องแข่งตรงที่เดิมมันจะมองเห็นฝั่งทางโน้นก็มองเห็นนะครับ ทีนี้ยังจะใกล้กับฝั่งประเทศลาวด้วยนะครับ ตัวเขื่อนใหม่มันจะโค้งเข้าไปในลำน้ำโขงเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ก็โอ้ ฝั่งทางโน้นก็สนุกสนานเหมือนกับฝั่งประเทศไทยเลยนะครับ เทศกาลงานแข่งเรือไทยลาวปีนี้นะครับ น้ำโขงเยอะครับสูงขึ้นทุกวันทุกวันเอาน้ำโขงมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชม แฟนคลับถามไถ่กันเข้ามาน้ำโขงขึ้นมากขนาดไหนเอามาดูหน่อย บ่าวบึงกาฬก็เอามาฝากแล้วครับน้ำโขง ขึ้นทุกวันครับท่านผู้ชมน้ำโขงช่วงนี้ขึ้นทุกวันฝนก็ตกทุกวันน้ำก็ขึ้นอ่ะนะ ยิ่งตกทางเหนือตกหนักด้วยนะครับ บ่าวบึงกาฬก็ไม่รู้จะ ใช้บรรยากาศตรงไหนก็เลยมาใช้ตรง ด่านนะครับด่านสะพาน ด่าน ท่าเรือบึงกาฬบริคำไสนะครับ อันนี้พาท่านผู้ชมมาดูน้ำโขงโดยเฉพาะเลยนะครับน้ำโขง เหลือง ถ้าน้ำโขงสีเหลืองเมื่อไหร่ก็แสดงว่าน้ำ เริ่มขึ้นมานะครับน้ำมาแล้ว บรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มา ดูเห็นกับตานะครับภาพบรรยากาศสวยงามน้ำโขงเริ่มขึ้นนะครับ พอน้ำโขงเริ่มขึ้นก็งานนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกันนะครับอีกหน่อยเดือนหน้างานอันนี้จะเป็นงาน แข่งเรือนะครับที่วัดเหนือเอาภาพบรรยากาศปีที่แล้วมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันแล้วเห็นบอกว่าเดือนหน้าก็มาแล้วนะงานสวนสนุกนะครับ คนที่อยากจะมาเอาสวนสนุกก็มาลงใจจดใจจ่อมาหาตังค์นะครับพอช่วงพระหลังพระเข้าพรรษาวันสองวันเขาก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือปีนี้จะมาก่อนด้วยซ้ำไปด้วยนะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศปีที่แล้วนะครับสวนสนุก วัดเหนือนะครับ วัดเหนือนี่จะมีสวนสนุกมาก่อนทุกปีทุกปีเลยนะครับ คนมาเที่ยวกันโอ้อยากจะให้ถึงวันนั้นจริงๆนะครับโอ้สนุกสนานน่าดูนะครับ น้ำโขงมาสวนสนุก งานแข่งเรือก็มานะครับ ทีนี้ก็บึงกาฬก็คึกคักนะครับช่วงนี้จะเงียบเหงาหน่อยนะครับไม่ค่อย คน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่พอถึงเทศกาลงานแข่งเรือมาทีนี้ก็โอ้ มีอะไรต่อมีอะไรให้คนดูได้ชมกันก็คงจะสนุกแล้วครับ ที่เป็นสีเหลืองเป็นก้อนเป็นอะไรก็จะ ส่องลงมาจากข้างบนนะครับจะเป็นเมฆตรงไหนตรง สีไม่เหลืองก็จะเมฆบังนะครับโน่นเลยไกลๆโน่นแล้วครับ สวยนะครับภาพบรรยากาศ ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬณด่าน บึงกาฬด่านท่าเรือบึงกาฬบริคำไสนะครับมาฝากแฟนคลับได้ดูและชมกัน ล่าสุดๆเลยนะครับวันนี้ น้ำโขงก็ เหลืองน่าดูเลยนะครับ บ่าวบึงกาฬก็จะรายงานน้ำโขงไปให้ท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะ เอาภาพบรรยากาศ ควบคู่กันไปนะครับ ก็คือสวนสนุกนะครับ คู่กับงานแข่งเรือนะครับ งานแข่งเรือ พอสวนสนุกมางานแข่งเรือก็มา ทีนี้ ผีพายทั้งหลายก็ซ้อมกันนะครับท่านผู้ชมฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ซ้อมกัน เพื่อจะเอาชัยชนะนะครับ โอ้อยากจะให้ถึงวันนั้นเลย จริงๆนะครับ น้ำโขงเริ่ม ขึ้นนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับสำหรับน้ำโขง เรือลำน้อยลอยลำอยู่ไกลๆโน้นนะครับ ไปฝั่งประเทศลาวนะครับเมื่อกี้ออกจากฝั่งประเทศไทยนะครับ ไปแล้วโน่นเลย ทีนี้น้ำเยอะก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับ นัก ท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับขึ้นเรือก็ต้องใส่ชูชีพด้วยนะครับ ป้องกัน เรือล่มเรือคว่ำอะไรก็ จะได้ช่วยเราได้ทันท่วงทีนะครับ เหลืองครับเหลืองแล้วนะครับน้ำพอน้ำเหลืองน้ำโขงก็มานะครับ น้ำโขงก็เริ่มขึ้น เอาภาพบรรยากาศน้ำโขง ที่นครเมืองบึงกาฬมาฝากแฟนคลับให้ดูได้ชมกันล่าสุดๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ